ด้วยกันนะครับ จับโทรศัพท์ขึ้นมาครับแล้วก็เปิดแฟลชกันทุกคนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเป็นข่าวนะครับทั้งไทยรัฐอมรินทร์นะครับแล้วก็หลายๆช่องครับกับผลงานเพลงนี้นะครับจับโทรศัพท์กันมากครับขอความร่วมมือครับFC สาวน้อยเพชรแพงเรา นะครับเรามาร่วมสร้างทะเลดาวด้วยกัน แล้วก็เปิดแฟลชกันทุกคนนะครับ เปิดไปจนจบเพลงเลยนะพี่น้องครับภาพนี้ครับจะเป็นภาพจารึกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ถือว่าทุกคนมีส่วนร่วมด้วยกันนะครับกับผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดผลงานเพลงนี้ครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา ผู้ใดบอกไปเรื่อยๆครับ
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมา ก็คงแม่นอาย เมื่อเจ้าผูกแขนตอนไทยได้ยืนห้องให้น้ำตา พัง ยาว ตอนเขาเอิ้นขวัญอายยืนให้กล้ำกอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อายได้ยืนเมาเบิ่งเขา กอดนาง
สวยงามมากเลยครับ พิเศษสุดสำหรับผู้หญิงหลายใจกันแล้วกันครับ คนโสดไม่มีคู่ชูมือกันเรื่อยๆครับ
สุดยอด
หัวใจ เสียหลัก หัวสั่นสำลักถูกน็อกแค่หักจนเว้าบ่ออกมือเจ้ามาบอกว่าเลิกกันซา พลาบ่อยู่บุญหักบ่หอดจอดบ่เป็นทาง เจ็บปานว่าถูกฟ้าผ่าลงเอิกข้างซ้ายอายจนเท้า น้ำตาอุ่นๆไหลหาใจมันปวดเจ้าเจ้า ผู้โต ว่าอายแพ้เขา คนใดของเจ้าผู้เข้ามา ขอบคุณเด้อลาที่ยังอุตส่าห์แจกซองบอกบุญ หลายใจ ที่มันเสียสูญมาห่วงน้ำเจ้า มือเขาควร ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมา ก็คงแม่นอาย มือเจ้าผูกแขนตอนไทยได้ยืนห้องให้น้ำตาพัง ยาวตอนเขาเอิ้นขวัญอายยืนให้กลั้นกอดขวดเหล้าขาวยื
ในใจแม่นเขา อายได้ยืนเมา บังเขา กอดนะ
ขอเสียงคนถึงชิงนะ วันนี้ครับภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์ด้วยกันครับ ยืนหนึ่งนั้นเขายืนเบ้าไม่ได้ครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ บรรยากาศวันนี้โอ้โห ว่ามันบิ๊กเมาเทนเว้ย สุดยอดสุดยอด
มีกระสุนมานะครับทั้ง FC อยู่ในไลน์นะ FC ที่รับชม YouTube แล้วก็ที่เพจสาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจด้วยครับ ห้องในซอยกันห้องนะครับ
มา
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมา ก็คงแม่นอาย มือเจ้าผูกแขนมา ให้ยืนห้องให้น้ำตา พัง ตอนเขาเอิ้นความอายยืนให้แกล้งกอดปวดเราตา ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อายได้ยืนเมา บังเขา สุขสันต์วันปีใหม่ลำด้วยลำด้วยน้ำกันสุขุมสุขครับ FC สาวน้อย
สุดยอดครับสุดยอด โอ้เป็นแต่น้ำตาไหลน้ำเว้ย ที่สุดเลยที่สุดที่สุด ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเด้อนะครับถือว่าโอ้ปันว่ามันเข้าดาวเว้ยมาเนี่ย
ครับสุดยอดครับ
ที่สุดครับ
ผมฝากไอ้ผมน้ำอีกคนนะครับเพราะว่าไอ้ผมเล่านะครับให้กลับเขามาสู่วงการอยังสง่าผ่าเผย นะครับอีกครั้งครับกับ